คุณหญิงค่ะ ดูทางดูนั่ง คุณหญิงไปเที่ยวไหนคะ คุณหญิงแป๋ว คุณหญิงแป๋วไปเที่ยวไหนคะวันนี้หืมดูทำหน้า ชิลใช่ไหมคุณหญิงแป๋ว อ๋อเหรอจ๊ะ banana banana อยู่ไหน banana อยู่บนหมวกใช่ไหม ไหน banana ใช่ไหมอ่าอยู่นี่ใช่ไหมนี่ banana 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 อืมเอาใส่ใส่อะไรไม่ใส่ ใส่โอ้โห สวยจังเลย อ๋อ banana banana เนี่ย banana นั่นน่ะ อ๋อ ใส่ใส่ ว้าว นี่ สวยจังเลย หมวกของใครอ่ะ อืม ใส่หมวก โอ้โห ไหนดูซิลูก เดมิ สวยจังเลย ใส่หมวกสีชมพู นี่เหรอของหนูเหรอลูก ของหนูใช่ไหมของหนู อ๋อ อ๋อ ของหนูเหรอลูก อ๋อ ให้แม่ ให้แม่ อ๋อ อ๋อ